สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับผมวันนี้นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สมุทรปราการนะครับเพื่อนๆแล้ววันนี้คือผมขี่รถ Nissan March เนี่ยมาจากขอนแก่นแล้วก็มาสมุทรปราการนะครับผม วันนี้ เราจะมาดูกันว่า เจ้ารถ Nissan March คันนี้เนี่ยขากลับไปจากสมุทรปราการไปขอนแก่นเนี่ยมันจะกินน้ำมันแค่ไหนนะครับผมตอนนี้นะครับผมน้ำมันมีอยู่7 ขีดนะครับผม ตอนแรกผมเติมมาเต็มถังที่ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ เห็นไหม 1,200 บาทแล้วก็ที่ราคาอยู่ที่ 33.5 บาทนะครับผมทีเนี้ย มันใช้ไปประมาณขีดหนึ่งเมื่อวานไปพัทยามาใช้ไปประมาณขีดหนึ่งนะครับผมก็หายไปประมาณสัก200 บาทแล้วกัน ถือว่าตอนนี้ผมมีน้ำมันอยู่ 1,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้ำมัน 1,000 บาทเนี้ย ไปถึงขอนแก่นเนี่ยจะเหลือกี่ขีดนะครับผมเพื่อนๆคิดว่า Nissan March คันนี้จะประหยัดแค่ไหนนะครับผมผมจะขี่ความเร็วที่แบบ ไม่มีคงที่นะครับผมมี120บ้าง140บ้าง100บ้างอะไรเงี้ยมีเร็วมีช้าไปเรื่อยๆนะครับผมขี่แบบธรรมดาไม่ได้เก่งว่าแบบจะประหยัดมากๆนะครับผมขี่แบบธรรมดาเอาแบบ ที่แบบเราไม่ได้คิดเลยอ่ะก็ขี่แบบชิลๆสบายๆมีเร็วมีช้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมมาดูกันว่ารถ Nissan March คันนี้จะประหยัดแค่ไหนนะครับผม กับการใช้น้ำมัน E20 ในงบ 1,000 บาท 7 ขีดจะเหลือกี่ขีดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับผมเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ขี่หมอกมาได้100 กิโลแล้วนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊ม PT นะครับ ก็คือผมปวดท้องมากเลยมาเข้าห้องน้ำแล้วก็เห็นว่าปั๊ม PT เนี่ยมีที่นอนด้วยนะครับเพื่อนๆดูดิ แล้วก็จะมี ที่ซักผ้าด้วยนะครับผม มีที่อบผ้าที่ซักผ้าแล้วก็มีห้องอาบน้ำทางนู้นด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่เดินทางไกลแล้วแบบรู้สึกว่าเหนื่อยง่วงหรือ อยากพักผ่อนอะไรก่อนเงี้ยก็มาที่ปั๊ม PT ได้นะครับผมก็จอดพักก่อนก็ได้นอนสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยขับต่อไปเพราะว่า มันอันตรายเนาะถ้าขับไปตอนง่วง แต่ตรงนี้จะ มีพักด้วยนะ เนี่ยแต่ต้องมีบัตรอะ ใช่ไหมน่าจะต้องมีบัตรนะครับผมถึงใช้ได้
โอเคครับผมตอนนี้น้ำมันแล้วก็จากที่เหลือ7ขีดตอนนี้เหลือ6ขีดแล้วนะครับผม วิ่งมาได้100กิโลก็กินไปแล้ว1ขีด เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่า กว่าจะถึงขอนแก่นนี่จะเหลือกี่ขีดเดี๋ยวเราจะ ขอพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับผมไป ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหลืออีก 300 กิโลนะครับผม แล้วผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าง่วง ขับต่อไม่น่าจะไหวแล้วมันอันตราย ก็เลย มาจอดที่ปั๊ม PT นะครับผม อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรืออะไรนะครับ พอดีว่าผมเห็นปั๊มไหนตอนนั้นผมก็แวะตอนนั้น ตอนนี้ผมเห็นปั๊ม PT ผมก็เข้ามาปั๊ม PT เลยครับ อ่ะไปดูน้ำมันกันว่าตอนนี้น้ำมันเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมแล้วเหลือกี่ขีดนะครับ ตอนนี้น้ำมันเราเหลืออยู่ 5 ขีดนะครับผม จากตอนแรกมีทั้งหมด 7 ขีดนะครับ ผมขอไปงีบสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยขับรถต่อดีกว่าครับผมมันอันตราย โอเคครับผมไปงีบสักแป๊บก่อนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณน่าจะแถวแถวโคราชนะครับผม ง่วงมากเลยผมเลยจอดนอนแป๊บหนึ่งแล้วก็ซื้ออันนี้นะครับ ไอเทมลับของผมเลย M150 กับ โออิชิรสน้ำผึ้งมะนาวนะครับผม ผมเคยกินอันเนี้ยผสมกันนะครับ แล้วโคตรดีดเลย แล้วแบบขับรถนี่ตาสว่างปิ๊งมากเลยครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ขับแล้วง่วงเนี่ยลองดูนะ แต่ก็ลองตอนง่วงๆนะครับผมอย่าไปลองตอนที่แบบ เราสื่นอยู่แล้วไปกินให้มันง่วงก่อนแล้วค่อยกินนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 245 กิโลนะครับผมจะถึงขอนแก่น มาดูน้ำมันเราก่อนสิครับ ตอนนี้น้ำมันเราเหลืออยู่ที่ 4 ขีดนะครับผม ไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะ จะถึงขอนแก่นนี่จะเหลือกี่ขีดก็ไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะหมดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอ โดบอันนี้ แล้วก็ไปดูกันว่าจะถึงขอนแก่นเนี่ยจะเหลือกี่ขีด โอเคครับเพื่อนๆ และตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ขอนแก่นแล้วนะครับผม อยากรู้ไหมครับผมว่าน้ำมันของเราเนี่ยเหลือกี่ขีด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับผมตอนนี้น้ำมันเราเหลือ1ขีดเพิ่งกระพริบเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าลดไป6ขีดนะครับผม เติมน้ำมันไป 1,000 บาท1,000 บาทลดไป6ขีด ก็น่าจะกินน้ำมันไปอยู่ที่ประมาณ 900 บาทนะครับผม อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 19.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันไหมก็ น่าจะประหยัดมั้งครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในรถอีโคคาร์ของคันอื่นเนี่ยเขากินน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ผมวิ่งอยู่ที่ความเร็ว 120 นะครับผม แต่ตอนที่อยู่ขึ้นทางด่วนเนี่ยผมวิ่งอยู่ที่ 140 ด้วย แล้วพอออกนอกทางด่วนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ120สรุปแล้วก็รถ Nissan March คันนี้ขี่จากสมุทรปราการกลับมาขอนแก่นกินน้ำมันไปประมาณ900 บาทกินน้ำมันไป6ขีดนะครับผม แล้วผมก็ประหยัดอยู่นะครับผมกับราคาน้ำมันปัจจุบันตอนนี้มันอยู่ที่ 33.5 บาทนะครับผมก็ถือว่าแพงอยู่นะแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมใครที่ตัดสินใจซื้อ Nissan March ก็ลองดูคลิปนี้ได้นะครับผมว่าการขับรถทางไกลเนี่ย อัตรากินน้ำมันเนี่ยมันกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับผมแล้วเหมาะไหมกับการเดินทางไกลอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ